The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ผมเป็นนักศึกษาปริญญาเอกทางคอมพิวเตอร์ อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ครับ นอร์เวย์ แล้วก็เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันด้วยครับ ผมดีใจมากที่แม้จะอยู่ห่างไกล แต่ก็มีโอกาสใกล้ธรรมะอันล้ำค่าของพระพุทธเจ้า ผ่านรายการ DMC ผมเองมีเรื่องที่ค้างคาใจที่จะขอความเมตตาจากคุณครูไม่ใหญ่ครับ ตั้งแต่เด็ก ผมตั้งใจเรียน มุ่งหน้าเรียนเรียนเรียนผมเรียนดีสอบได้ที่หนึ่งเสมอ แต่ถ้าครั้งใดพลาดไม่ได้ที่หนึ่งผมก็จะมีความทุกข์ใจมาก เพราะไม่คุ้นเลย แต่บางคนคุ้นกับการที่ไม่ได้ที่หนึ่งนะ ชีวิตของผมวนเวียนกับการเรียนและการสอบเท่านั้น ตั้งแต่สอบประจำภาคจนถึงสอบแข่งขันต่างๆ ทำให้ถนนหนทางในกรุงเทพ ผมรู้จักแค่ ทางไปบ้าน ทางไปโรงเรียน ทางไปสถานกวดวิชาเท่านั้นเอง โอ้จะเป็นเด็กดีอะไรจะขนาดนั้นนะ แต่ตอนนั้นผมไม่เชื่อเรื่องบุญเท่าไหร่นักเพราะรู้สึกมั่นใจในความสามารถและความพยายามของตัวเองมากกว่า แต่คุณพ่อคุณแม่ผมน่ะสิกลับมักจะชอบให้ผมใส่บาตรทำบุญถวายสังฆทานอยู่เสมอ แม้ผมจะไม่เชื่อเรื่องบุญแต่ถึงกระนั้นเวลาที่ต้องทำบุญผมก็จะแอบอธิษฐาน เพื่อเหนียวทุกครั้งว่า ขอให้สอบได้ที่หนึ่ง และยังแอบท่องคาถาพันตาของพระอินทร์ เผื่อไว้ดูโต๊ะโน้นโต๊ะนี้ไง เผื่อไว้ด้วย แต่ผมก็ไม่ใช้คาถาพันตาลอกข้อสอบใครนะครับ <laughs> พอผมเรียนจบม.2 ก็สอบเทียบข้ามชั้นเข้าเรียนม.4 เก่งไหม ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ที่นี่เองผมเริ่มเบื่อชีวิตที่มีแต่การเรียน กลัวว่าถ้าเรียนอย่างเดียวจะทำให้ไม่มีสังคม ผมอยากจะได้สิ่งอื่นๆให้กับชีวิตบ้าง อยากได้ประสบการณ์ผมจึงเริ่มทำกิจกรรม และก็ได้รับการคัดเลือกเป็น ประธานเชียร์ของโรงเรียนเชียร์คนอื่นก็เล่น คือใครตายไม่ว่าเพราะเราเชียร์อยู่ ให้คนอื่นก็ไปเหนื่อยแทนน่ะ จบม.5 ผมสอบเข้ามหาลัยรั้วติดกันได้คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ แต่ไม่ทันไรผมก็เริ่มเบื่ออีกแล้วล่ะ และเริ่มอยากแสวงหาสิ่งใหม่ๆอีกครั้ง ผมเริ่มคบเพื่อน เที่ยวเตร่สนุกสนานเฮฮาไปวันๆฝึกหัดโดดเรียน จนชำนาญ ฝึกหัดดื่มเหล้าเป็นครั้งแรกทั้งๆที่ไม่อยากดื่มเลย แต่ตอนนั้นคิดเพียงว่าถ้าไม่ดื่มก็จะเข้ากับเพื่อนไม่ได้ อยู่มหาวิทยาลัยปี3ผมก็เริ่มคิดถึงอนาคต เพราะใจผมอยากจะเรียนต่อมาก แต่ด้วยเกรดเฉลี่ยที่ต่ำคงเป็นไปได้ยาก เมื่อมองไปรอบๆเห็นกลุ่มเพื่อนที่เที่ยวมาด้วยกัน ครอบครัวเขาก็มีฐานะดีทุกคนคงไม่มีปัญหาอะไรกัน แล้วสิ่งที่คิดไว้ก็เป็นจริง เกรดผมไม่ถึงที่จะได้ทุนดีๆในขณะที่ผมกำลังทุกข์ใจมาก อยากจะได้มีโอกาสเรียนต่อจู่ๆก็มีอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านจะให้สิทธิ์เรียนปริญญาโทฟรี นี่ดูเห็นไหมจ๊ะ แต่เดี๋ยวมันก็มีเหตุเรื่องนี้มีเหตุทั้งนั้นแหละ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องไปช่วยพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ให้หน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง ผมดีใจมาก แล้วผมก็ได้เรียนต่อปริญญาโทสมใจ พอใกล้จบโท ก็มีข้อเสนอจากมหาลัยในนอร์เวย์ให้ผมมาศึกษาต่อปริญญาเอกทางคอมพิวเตอร์ โดยได้เรียนฟรี และแถมยังมีเงินเดือนให้เรียนอีกด้วย เข้าท่าดี โดยไม่มีเงื่อนไขต้องใช้ทุนใดๆผมตัดสินใจรับทุนทันทีเพราะนอกจากได้เรียนด็อกเตอร์ ยังได้เดินทางไปหลายประเทศด้วย และผมยังสามารถเก็บเงิน เดือน ที่ได้จากทุนมาทำเสาแก้วกับครอบครัวได้อีกด้วยสาธุโอ้ รีบไปเรียนด็อกเตอร์กันหลายๆคนนะเพราะเหลืออีกหลายต้น น้องชายผมปกติเป็นคนเรียนดี แต่มักจะประสบความสำเร็จในการทำอะไรเป็นครั้งที่สองอยู่เสมอๆเป็นท้ายกับมหาลัย จะสอบได้ ต้องสอบถึง2 ครั้ง ครั้งแรกวอร์ม <laughs> ครั้งสองเอาจริง และเมื่อเข้ามหาลัยของรัฐคือเข้าจุฬาได้แล้ว เขาก็ไม่เรียนเพราะไม่ค่อยชอบคณะที่เรียน จนกระทั่งต้องออก ไปเข้าอีกมหาวิทยาลัยหนึ่ง ไอตอนจะเข้าเนี่ยต้อง2 ครั้ง ไอตอนจะจบก็2 ครั้งเหมือนกัน ไปจบอีกแห่งหนึ่งที่ ABAC ได้เกียรตินิยมอันดับ1เหรียญทอง เพราะนั้นมันบ่แน่ตรงนั้น2 ครั้งนี่จะอย่างนี้นะ เพื่อนหญิงของผม เป็นคนเรียนพอได้ เขาจบตรีและโท ที่จุฬา และได้ทุนไปเรียนต่อปริญญาเอกที่ญี่ปุ่น โอ้ แต่ชีวิตการเรียนเขาดูมีความยากลำบาก เธอบอกว่ามักไม่ได้รับการช่วยเหลือจากอาจารย์ แล้วก็มีปัญหากับการเรียน จนดูเหมือนมีชีวิตที่ตกต่ำลง เธอยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องบุญมากนัก เวลามีปัญหาเธอ มักจะไปซื้อเครื่องรางของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเครื่องรางที่บอกว่าจะช่วยให้เรียนเก่ง และหากจะมีปัญหาอีก เธอก็บอกว่า เป็นเพราะเครื่องรางคงหมดอายุ เลยต้องไปซื้อใหม่ ที่ญี่ปุ่นมีเครื่องรางแบบนี้วางขายอยู่เป็นปกติครับ และก็จะกำหนดไว้ด้วยหมดอายุเมื่อไหร่ สมมติว่าเราไปซื้อกุมารีทองก็บอกว่าจะหมดอายุในเดือนนั้นเดือนนี้ ก็แปลต้องมาเปลี่ยนชุดใหม่ ก็ท่าดีเหมือนกัน คุณแม่ของผมท่านมีผู้ที่ท่านต้องเรียกว่าพ่อถึง3 คนจ้ะ และมีผู้ที่ต้องเรียกว่าแม่อีกนอกเหนือจาก ตัวที่ตัวเรียกว่าคุณแม่2 คน เรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อคุณยายตั้งท้องคุณแม่ของผมคุณตาที่แท้จริงไม่ยอมรับหนึ่งแล้วนะ ทำให้คุณยายต้องแต่งงานมาคุณตาคนที่สองสอง แล้วคุณยายก็ยกคุณแม่ให้กับน้องสาวและน้องเขยของคุณยาย3คุณแม่จึงมีพ่อ3 คนคือ พ่อแท้จริง พ่อเลี้ยง พ่อบุญธรรม มีแม่อีก2คนคือ แม่จริง และแม่บุญธรรมเก่งจังเลย คำถาม การที่ผมเรียนได้ค่อนข้างดีและได้ทุนไปต่างประเทศเกี่ยวข้องกับที่ผมอธิษฐานซ้ำๆเวลาทำบุญในชาตินี้หรือไม่ หรือเป็นเพราะบุพกรรมใด ช่วยกันจำคำถามนะจ๊ะ บุพกรรมใดทำให้ผมเกือบพลาดไม่ได้เรียนโทและเอก แต่ด้วยบุญอะไรมาประคับประคองไว้ให้พบ ได้ทุนเรียนแบบอัศจรรย์ และเป็นทุนที่ดีที่ไม่มีเงื่อนไขผูกมัดด้วย ทำไมบางคนได้ทุนการศึกษาแบบมีเงื่อนไขผูกมัด ใช้ทุนเป็นเวลาหลายปี แต่บางคนไม่มีเงื่อนไขการใช้ทุนเพราะบุญที่แตกต่างกันอย่างไร อันนี้น่าศึกษาไหมจ๊ะ แต่ก่อนบ่อยครั้งที่ผมอธิษฐานให้เรียนเก่งๆแต่มาตอนนี้สำหรับชาติหน้าผมอยากมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง และได้สร้างบารมีกับหมู่คณะตั้งแต่ยังเยาว์วัย ผมจะสามารถเปลี่ยนแปลงผลบุญที่จะใช้จากสิ่งที่เคยอธิษฐานไปแล้วได้หรือไม่อย่างไร ทำไมทั้งๆที่ปกติผมก็เป็นคนขี้ลืม ซุ่มซ่ามเขาเขียนมาอย่างนี้นะ แต่พอเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์ ทำไมถึงสามารถทำได้ค่อนข้างดี ผมมีบุพกรรมอะไรถึงได้ชอบคอมพิวเตอร์เป็นพิเศษครับ แม้ผมจะอายุน้อยกว่าเพื่อนที่เรียนระดับเดียวกัน แต่ใครๆจะดูให้ความเคารพ เกรงใจผมเสมอๆทั้งๆที่อายุน้อยกว่าเพื่อน เพราะบุพกรรมใด หรือเป็นเพราะใบหน้าผมดูมีอายุ <laughs> เอาหน้าอนาคตไปใช้ปัจจุบัน ยังไม่จบ และถ้าอยากมีใบหน้าอ่อนๆ แต่บารมีแก่ๆแบบคุณครูไม่ใหญ่ <laughs> จะต้องทำอย่างไรครับ ทำไมน้องชายของผมมักประสบความสำเร็จในการกระทำครั้งที่สองอยู่เสมอ เขามีบุพกรรมอะไรแม้จะเรียนดีแต่ก็ต้องออกจากมหาวิทยาลัยที่เอนทรานได้ ไปเรียนอีกมหาวิทยาลัยจนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง บุพกรรมอะไรทำให้คนเราเรียนได้อย่างไม่ต่อเนื่อง ทำไมทั้งตัวผมและน้องชายปวดขมับข้างซ้ายเหมือนกัน <laughs> ผมปวดตอนนั่งสมาธิเท่านั้น แต่น้องชายจะปวดตลอดเวลา ไม่ไปถามหมอ เพื่อนหญิงของผมทำไมเธอมีชีวิตการเรียนที่ลำบากกว่าผมมาก ขาดการสนับสนุน และมีการกระทบกระทั่งกัน บุพกรรมอะไรทำให้คนที่มีบุญ ได้เรียนในระดับปริญญาเอกเหมือนกัน แต่ได้รับการสนับสนุนจากครูบาอาจารย์และเพื่อนๆต่างกัน ทำไมเธอถึงเชื่อเรื่องโหราศาสตร์และการบนบาน มากกว่าการทำบุญ ผมจะเป็นกัลยาณมิตรให้เธอได้อย่างไรครับ คุณแม่มีบุพกรรมอย่างไรจึงต้องมีพ่อ3คน แม่อีก2คนครับ แล้วตอนนี้พ่อที่แท้จริงของคุณแม่น่ะตายแล้วไปไหน คุณปู่ของผมก่อนเสียชีวิต ท่านบอกกับลูกหลานว่า ไปแล้วนะ แล้วท่านก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดเข้านอน แล้วไม่ตื่นอีกเลย ตกลงท่านไปไหนแล้วครับ แล้วทำไมคุณปู่ท่านถึงพูดล่วงหน้าได้ มาถึงข้อเด็ดๆที่เราจะ จั่วหัว คุณย่าของผม ตอนอายุ80ปี <laughs> ไปนอนพักผ่อน <laughs> บริเวณหลังบ้าน ซึ่งเป็นที่ติดกับภูเขา แต่อยู่ๆก็มี <laughs> รถ10 ล้อวิ่ง <laughs> สงสัย ทางมันอยู่ข้างบนงี้มั้ง สันนิษฐาน รถ10 ล้อวิ่งขึ้นเขาแล้วก็ไปจอด <laughs> จอดทำไม ซ่อมยาง แต่เกิดพลาด <laughs> ยางรถ10 ล้อ กลิ้งหล่นลงมา ที่จุดคุณย่าท่านนอนอยู่ ทำให้ท่านเสียชีวิต <laughs> จากยางรถยนต์ <laughs> คำถาม ตายเพราะยางรถทับตายแล้วไปไหน <laughs> จะต่างจากตายเพราะล้อรถทับมัน <laughs> ได้รับบุญหรือไม่ สันนิษฐานกันนะ เดี๋ยวสันนิษฐานไว้ คุณพ่อคุณแม่ผมน้องชายเพื่อนหญิงเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหรือไม่อย่างไรครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา การที่ลูกเรียนดี และได้ทุนไปต่างประเทศก็เพราะ การทำบุญแล้วอธิษฐานซ้ำๆในปัจจุบัน และบุญในอดีต ลูกได้สั่งสมปัญญาบารมีมา คือ ใคร่ต่อการศึกษา ชอบการศึกษามากชอบเรียนรู้ ชอบคบบัณฑิตนักปราชญ์ และก็จะสนับสนุนช่วยเหลือ ให้ทุนการศึกษาแก่ญาติและผู้อื่นเสมอจ้า ลูกเกือบไม่ได้เรียนโทและเอก เพราะ คบคนพาล เพื่อนพาลอะไรนะ ชวนไปนั่นไปนี่ พาลพาไปหาผิดนั่นแหละ ในปัจจุบันเป็นหลัก เวลาลูกช่วยเหลือใครเนี่ย มักจะหวังเอาบุญ ไม่ได้หวังเอาคุณ คือคิดเสมอว่า เป็นบุญของคุณ แต่ไม่ใช่เป็นบุญคุณ คือ เวลาลูกช่วยเหลือใครมักจะหวังเอาบุญอย่างเดียวไม่ได้หวังเอาคุณด้วย ดังนั้นเวลาบุญเก่าดังกล่าวส่งผล จึงได้รับทุนที่ดีไม่มีเงื่อนไขผูกมัด เพราะเราทำแต่บุญโดยไม่หวังคุณไม่มีเงื่อนไข เวลาบุญส่งผลก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าใครทำบุญแล้วหวังเอาคุณด้วย เวลาบุญส่งผลก็มักจะมีเงื่อนไข นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าศึกษากันนะจ๊ะ ลูกทำบุญแล้วเวลาอธิษฐาน ไม่ควรอะไรล่ะ แยกกัน ที่อดีตอธิษฐานอย่างนี้ อนาคตจะอธิษฐานให้มีสมบัติ ไม่พร่อง ไม่ควรอธิษฐานควบทุกอย่างไปเลย กินอาหารครบทุกหมู่ไปเลยเนี่ย เช่น อธิษฐานให้มีรูปสมบัติงดงามแข็งแรงอายุยืนได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องให้มีดวงปัญญาเรียนเก่งแทงตลอดทุก ศาสตร์ทุกชาติไปไม่ต้องอธิษฐานทีละอย่างจ้ะก็จะได้มีครบทุกอย่าง ลูกแม้จะขี้ลืมและซุ่มซ่ามก็ตาม <laughs> แต่ลูกกลับเรียนคอมพิวเตอร์เก่ง ได้นะ เรียน กับเรียนคอมพิวเตอร์เก่ง เพราะการสั่งสมปัญญาบารมีดังกล่าวมาข้ามชาติ กอบกับการเสพคุ้มในวิทยาการปัจจุบัน บุญเก่าเป็นหลัก และมาเกิดในยุคที่เทคโนโลยีเจริญ ชอบการคิดแบบเป็นระบบ และชอบคำนวณ จึงทำให้หันมาสนใจเรียนเรื่องคอมพิวเตอร์จ้ะ ไม่ได้แปลว่า <laughs> ชาติอดีตทำบุญด้วยคอมพิวเตอร์ ในอดีตลูกทำทานด้วยความเคารพ จึงทำให้มีพรรคพวกบริวารให้ความเคารพ <laughs> เกรงใจไม่ใช่ที่ใบหน้า <laughs> ที่ดูมีอายุ หล่อเกินอายุจริง เพราะว่าทำทานด้วยความเคารพ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้มีอานิสงส์จะมีคนเขาเคารพและเกรงใจเราไม่เกี่ยวกับอายุ ไม่เกี่ยวกับใบหน้าที่หล่อเหลา เกินอายุจริง ทีนี้ถ้าลูกอยากหน้าอ่อน <laughs> แบบครูไม่ใหญ่ ก็ต้องสั่งสมบุญและนั่งสมาธิให้ใจใสๆมันออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็จะดูอ่อนกว่าวัยหรืองามลดวัยเหมือนครูไม่ใหญ่ <laughs> โมน่าดู <laughs> น้องชายประสบความสำเร็จโดยการกระทำครั้งที่สองเสมอเพราะ อันนี้น่าศึกษานะจ๊ะ มีอิทธิบาทสี่ และสั่งสมปัญญาบารมีในอดีตมาน้อยกว่าลูกจ้ะ จึงต้องใช้ความพยายามมากกว่าตัวลูก ดังเช่นการเรียนในมหาลัยหนึ่งซึ่งไม่ชอบก็ทำให้ไม่มีอิทธิบาทสี่ คือไม่มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา แต่พอมาเรียนในมหาลัยในคณะที่ตัวชอบ ฉันทะเกิด จึงเรียนได้เกียรตินิยมเหรียญทองอันดับหนึ่ง ต้องมีฉันทะนี่ไง คนที่เรียนไม่ต่อเนื่องกับเพราะขาดอิทธิบาทสี่ดังกล่าวนี่แหละ <laughs> ขาดฉันทะ ความชอบ ความรักความสมัครใจที่จะเรียน ลูกและน้องชายชอบปวดขมับ เพราะเกิดจากความเคร่งเครียดกับความคร่ำเคร่ง <laughs> คือ ตัวลูกเนี่ย ปวดตอนนั่งสมาธิเพราะเคร่งเครียดกับการทำสมาธิต้องการจะเอาให้มันได้เนี่ย ส่วนน้องชายนั้นเกิดจากความคร่ำเคร่งในการศึกษาเล่าเรียน <laughs> เคร่งเครียดคนคร่ำเคร่งคน ดังนั้นก็ให้ปรับให้พอดี เช่น หาเวลาออกกำลังกายและพักผ่อนให้เต็มที่บ้าง ส่วนนั่งกับสมาธิก็อย่าไปตั้งใจเกินไปเพื่อนหญิงของลูกขาดสังคหวัตถุสี่ ทั้งอดีตและปัจจุบันคือทานปิยวาจา อัตถจริยาและสมานตตา จึงทำให้มีการกระทบกระทั่งกันและขาดการสนับสนุนจากคนอื่น ดังนั้นปัจจุบันก็ให้หมั่นแบ่งปัน พูดจาดีๆ อย่าเอาแต่อารมณ์ ให้คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ให้ทำดังนี้บ่อยๆก็จะดีขึ้นจ้า ถ้าใครสั่งสมปัญญาบารมีเรื่องการศึกษามา แต่ขาดสังคหวัตถุสี่ ปัญญาบารมีก็จะส่งผลให้ได้เรียนสูงๆจนถึงปริญญาเอก แต่เมื่อขาดสังคหวัตถุสี่ก็จะขาดการสนับสนุนจากอาจารย์และเพื่อนๆ ที่เธอเชื่อเรื่องโหราศาสตร์เรื่องรางของขลังมากกว่าการทำบุญเพราะ ขาดกัลยาณมิตร และขาดการศึกษาเรื่องหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตจ้า จึงไม่ทราบว่าอะไรคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ลูกจะเป็นกัลยาณมิตรให้กับเธอได้ ลูกก็ต้องศึกษาหลักธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เข้าใจเสียก่อน จะได้ ตอบคำถามเธอได้ อีกทั้งการเปลี่ยนแปลงลูกไปในทางที่ดีขึ้นก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้เธอทำตาม เพราะคำพูดของลูกก็จะมีพลังจากภายในใจใสๆได้จ้า คุณแม่มีพ่อ3 คน แม่2 คนเพราะ เศษกรรมกาเมเจ้าชู้ของแม่ในชาติที่แม่เป็นผู้ชาย แม่มีกิ๊กเยอะ แม่มีกิ๊กเยอะ เมื่อทำผู้หญิง ท้องแล้วไม่รับผิดชอบ มักจะยกลูกให้คนอื่นไปเลี้ยงจ้ะ พ่อที่แท้จริงของแม่ตายแล้วไปอยู่ยมโลกขุมสาม กำลังสนุกกับการปีนต้นงิ้ว เพราะกรรมเจ้าชู้ของตนจ้า ต้องทำบุญไปให้ท่านนะจ๊ะ ท่านจะได้ ปีนหนามสั้นลงมาหน่อย แล้วก็จะต้นเล็กลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเลิกปีน คุณปู่ก่อนเสียชีวิตท่านพูดว่าไปแล้วนะ แล้วก็ไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ไปนอนหลับแล้วก็หลับไปเลย เพราะท่านรู้ตัวว่าท่านจะตาย อีกทั้งไม่มีกรรมสุรา และเป็นคนจิตใจดี จึงทำให้ไม่หลงตาย รู้ตัวว่าจะตายและก็เตรียมตัว อาบน้ำท่า แต่งตัวสบาย พอเซกู๊ดบายเสร็จก็ พอซายโยนาระเสร็จก็ ไปเลย ไปอย่างสง่างามนอนหลับไป ตายแล้วท่านก็ไปเป็นอากาศเทวา มีวิมานทองขนาดปานกลาง ด้วยบุญที่ท่านทำเป็นประเพณีในพุทธศาสนาและชอบช่วยเหลือคนอื่นจ้า คุณย่าตอนอายุ80 ปีไปนอน <laughs> พักผ่อนที่บ้านติดภูเขา อยู่ๆก็มีรถ10 ล้อ ขึ้นไปจอดรถ ซ่อมยางและยางล้อรถ10 ล้อก็หล่นตุ๊บลงมาทับคุณย่าตาย ขณะนอนละ คุณย่ามีบุพกรรมในอดีต สมัยเป็นผู้ชายได้เป็นทหาร ครั้งหนึ่งในการรบได้กลิ้งก้อนหิน ให้หล่นลงมาทับข้าศึกตาย กรรมนี้ตามมาส่งผลพอดีเลย พอดีกับหมดอายุไขกรรมก็ได้ช่อง ต้องตายแบบนี้ผังมันติดไว้ ตายแล้วก็ไปเป็นอากาศเทวามีวิมานอยู่ใกล้ๆคุณปู่ ด้วยรักและผูกพัน แต่รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้ท่าน ทั้งสองมีสภาพดีขึ้นทุกด้านจ้า คุณพ่อคุณแม่ตัวลูกน้องชายเพื่อนหญิง ต่างก็เคยเป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาจ้าโดย ตัวลูกได้สร้างบารมีกับหมู่คณะเป็นกองเสบียงอย่างเต็มกำลังจ้า นี่ก็สร้างเต็มกำลังเลย คุณพ่อคุณแม่ก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงเหมือนกัน เพราะท่านมีจิตใจที่ดีงามใจท่านเป็นกุศลอยู่เรื่อยๆใจบุญน่ะ น้องชายก็เป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาเหมือนกัน ส่วนเพื่อนสาวของลูก ลูกต้องเป็นกัลยาณมิตรให้เขา เขาจึงจะมีจิตใจดีงามเหมือนลูก แล้วก็จะได้ชวนเขามาสร้างบารมีกับหมู่คณะจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.